สวัสดีค่ะ ที่พักอิงภูผารีสอร์ท อยู่ถนนลาดหญ้าเอราวัณ ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ อยู่ไม่ไกลจากน้ำตกเอราวัณ เราจองช่วงโปรโมชั่นนะคะ 3 คืนรวมอาหารเช้าและอาหารเย็นที่เป็นเซต ที่พักก็จะเป็นแพริมน้ำและมีเครื่องเล่นน้ำ ตอนเย็น 5 โมงเย็นก็จะมีแพลากจูงชมวิวสวยๆ
ตรงนี้จะเป็นทางเข้ามาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีคาเฟ่นะคะ ก็มาเช็คอินตรงนี้ค่ะเคาน์เตอร์เนาะเขาก็มีของขายด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารตรงนี้ค่ะ มาทานอาหารเช้าตรงนี้แล้วก็สั่งอาหารได้นอกเวลา
ตอนเช้าวันอาทิตย์ยังมีผู้เข้าพักเยอะนะคะ อาหารก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ พอหลังจากคนน้อยแล้วก็จะเป็นเซตเช่นเดียวกัน มีข้าวต้มและสลัดแบบนี้ค่ะ ก็อร่อยรสชาติดีทีเดียวค่ะ
เป็นต้มยำซีฟู้ดนะคะ ข้าวผัดกะหล่ำดอก ดอกกะหล่ำแล้วก็ปลาค่ะ
นี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะแพน้ำ